Merry Christmas ครับ ครับ เราก็พบกันอีกเช่นเคยครับ ในหนังสือพูดได้ by พี่เป๊ก สาระดีๆสำหรับคนไม่มีเวลาอ่าน ผมพูด คุณปรับใช้ครั้งนี้เป็น อี พี เจ็ดสิบสี่ ครับ ผมมาพูดให้ฟังเรื่อง ชีวิตมีสองทางจะเลือกแบบไหนครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับ ผมมีโอกาสได้อ่านบทความเรื่องหนึ่งครับ มีเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวครับ แล้วก็คิดว่าบางทีก็อาจจะทำให้ชีวิตบางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ผมสรุปบทความสั้นๆมาพูดให้ฟังครับ บทความนั้นครับเล่าให้ฟังถึงชายคนหนึ่งถูกยิงนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าถูกยิงเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆที่จำได้ก็คือว่าเขาอะถูกส่งเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู นะครับ ในขณะที่ยังพอมีสติอยู่บ้างนะครับ ในระหว่างที่หมอแล้วก็พยาบาลพยายามที่จะช่วยชีวิตเขาครับ ก็ตัวเขาเองเขาก็สังเกตเห็นว่าหน้าตาของหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยดูเคร่งเครียดมาก ก็รู้ได้ทันทีเลยครับว่าตัวเองเนี่ยคงจะอาการหนักพอสมควรนะครับ แต่ก่อนที่หมอจะผ่าตัดเอากระสุนออกก็หันมาถามเขาว่า แพ้อะไรบ้าง เขาตอบว่าแพ้กระสุนเท่านั้นเองครับ หมอกับพยาบาลก็มีสีหน้าที่ดีขึ้นกับอารมณ์ขันของเขาครับ แล้วเขาก็พูดต่อไปว่าหมอต้องช่วยชีวิตผมให้ได้นะ ผมเลือกที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่ตายด้วยนะครับ สุดท้ายครับการรักษาประสบความสำเร็จ และเขาก็ไม่ตายอย่างที่พูดจริงๆนะครับ จากบทความเรื่องนี้ครับทำให้ผมคิดว่าคนเราทุกคนเนี่ยครับล้วนมีทางเลือกด้วยกันสองทาง คือหนึ่งครับ เลือกคิดในทางลบ คือโกรธกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่ากล่าวโทษชะตากรรมของตัวเอง กับอันที่สองครับคือเลือกคิดในทางบวกนะครับ คือยอมรับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น สร้างความแตกต่างอย่างสร้างสรรค์ให้กับตัวเองแล้วก็ผู้คนที่อยู่รอบข้าง ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับ สมมุติมีรุ่นน้องคนหนึ่งที่เข้ามาทำงานหลังคุณนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ย ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปเป็นหัวหน้าคุณ ทั้งที่คุณเองก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่ได้รับเลื่อนตำแหน่งมากกว่า เพราะว่ามีความพร้อมทั้งทางด้านวัยวุฒิคุณวุฒิ จากเหตุการณ์นี้ครับจะเห็นว่ามีสองทางเลือกให้คุณให้คุณเลือกนะครับ ทางเลือกที่หนึ่งก็คือโกรธรุ่นน้องเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็กล่าวโทษหัวหน้าว่าไม่มีความยุติธรรม ไม่เสมอภาคไม่เท่าเทียมกัน ทั้งที่คุณมีอายุงานมากกว่าประสบการณ์มากกว่า แต่ว่าไม่เลือกคุณนะครับ กับอันที่สองคือยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยินดีกับความสำเร็จของรุ่นน้อง แล้วก็มองแล้วก็พิจารณาดูว่า เขาทำอะไรได้ดีกว่าเรานะครับ ในขณะเดียวกันก็เข้าไปคุยกับหัวหน้าเพื่อหาสิ่งที่ควรจะพัฒนาเพิ่มเติม เพื่อให้มีโอกาสที่จะได้เลื่อนตำแหน่งในปีถัดๆไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ชีวิตคนเราสั้นนักครับ จะโกรธหรือว่าสร้างความรู้สึกไม่ดีให้กับตนเองไปทำไมนะครับ เพราะสุดท้ายคนที่ทุกข์ไม่ใช่คนอื่นเลยครับ คือตัวคุณเองนะครับ จำไว้ครับ ทุกครั้งที่มีปัญหาหรือมีอะไรมาสร้างความไม่พอใจนะครับ คุณมีแนวคิดอยู่สองทางเสมอนะครับ คือคิดในแง่บวก มองหาส่วนดีของมัน คิดหาทางที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองและก็คนรอบข้าง หรือจะคิดในแง่ลบ โวยวายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น โทษนู่นโทษนี่ โทษตัวเอง โทษคนรอบข้าง ผมเชื่อว่าคนทุกคนครับล้วนเจอกับปัญหาทั้งสิ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นผู้นำนะครับ ยิ่งต้องเจอกับปัญหามากกว่าคนอื่น แต่แนวคิดของผู้นำแต่ละคนเนี่ยมันมีผลกับผู้ตามได้ทั้งสิ้นนะครับ ผู้นำที่ดีไม่ใช่หมายความว่าเป็นคนที่สามารถจะมองเห็นปัญหา แล้วก็หาคนที่ทำผิดได้ แต่ผู้นำที่ดีคือคนที่สามารถสร้างให้เกิดความแตกต่างในทางที่ดีขึ้นได้ต่างหากนะครับ นี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้วครับ ลองมองดูตัวเองสิครับว่าตอนนี้พฤติกรรมของคุณเป็นอย่างไรนะครับกำลังมีความสุขกับชีวิตของตัวเองและคนรอบข้างหรือเปล่านะครับ หรือกำลังใช้เวลาไปกับความโกรธแล้วก็โทษคนอื่นอยู่ อย่าลืมนะครับ ชีวิตมีสองทางนะครับ จะเลือกทางไหน ขึ้นกับตัวคุณเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชอบกดไลค์ใช่กด subscribe ใน YouTube ช่องหนังสือพูดได้ by พี่เป๊ก เราพบกันทุกวันพุธและวันเสาร์สวัสดีครับ